ตั้งน้ำเป็นหยังเนาะบาดนี้ อันนี้เห็ดล้างเรียบร้อย มีส้มติ้ว แล้วก็มีผักนางตู่ ใส่ ผู้มักปลาแดกก็ใส่ปลาแดกเนาะ หม้อเดือด แต่ว่าตำเผ็ดใส่ ก็แล้วแต่ผู้มักเผ็ด ค้างหม้อเดือดแล้ว ใส่ขั้นตอนก็ค้างหม้อเดือด แล้วก็ต้มปลาแดก ตำปลาแดก ตำพริก ตำเกลือใส่ วิธีประกอบก็คือ นี่ผักนางตู่ ก็คือผักอีตู่ ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะ ดอกใหญ่ก็ปาด มักน้อยมักใหญ่ ล้างแล้ว ออกมาแบบซี้เด้อนะ มีปลาก็ใส่ปลาได้ ปลาแห้ง ปลาสดก็ได้ ใส่ไก่ ใส่เป็ด ใส่หมู กระดูกหมู ใส่เนื้อหมูได้เบิดจ้า สำเร็จ